สวัสดียามมื้อแลงเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็มาชมสวนทุเรียนอีกเด้อพี่น้อง สวนทุเรียนกำลัง สิแก่ บ่ทันได้บ่ทันได้สุกเด้อพี่น้อง กำลังเป็นปีแรกเลย ต้นนี้แฮ่งหน่วยหลาย เป็นต้นสุดยอดเลย